เอาเย้ เอาเรื่องพวกฝ่ายครับเนี่ย Lucky Royale มาใหม่ ล่าสุด มันต้องเอียงมากมายเพิ่นว่าซุ่ม เจ้าว่าบึงนะผมนะตัว Diamond Royale ผมมีอยู่ที่ 1,297 ใบว้าวแซ่บนะฮะแล้วก็ อีหยังวะบ่มีหยังซุ่มรถ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันดิพี่น้องคิงๆนะว่าซุ่มเจ้าซุ่มจักเทือได้สุดนี่นะครับนะฮะซุ่มเจ้าซุ่มจักเทือได้คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องนะคอมเมนต์มาเลยตอนนี้เลยพี่น้อง นะฮะบื้อข่อยอะไรวัด3เทียได้นะ3เทียน่าจะออกเลยข่อยนะฮะพี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่น้องนะ ช่อง YouTube ชื่อว่าอ้ายไก่ไทบ้านพี่น้อง เพจ Facebook Kai Monster พูดแล้วซื้อฝรั่งไอเดียว นะฮะครับผม stream อยู่เพจซุมือนะพี่น้องมันพร้อมแล้วกดแล้วหมอ มาบึ้ง stream คอยซุมือเนี่ยสัว สวยโอ้รูปแบบไม่นี่วะมันก็เท่ใช่วะ ข่อย3เทียบอาด บ่ได้อีดีบ่ข่อย10เทียแล้วเมีย อุตส่าห์ว่า3เทียนะ บ่เป็นอย่างพี่น้อง11เลขบานเลขบาน เฮ้ยมื้อนี้เลขออกบอกว่ามื้อนี้วันที่16ตัวนี้ฮะเนาะ โอ้ย ผู้ใดถือเลขอย่าลืมนะหมอ ขวดน้อยขวดน้อย ว้าวคือทรงแบบนิ่มนวลวะพูดแล้วทรงนิ่มนวลดีวะ ว้าว นิ่มนวลดีวะ ตกลง เฮ้ยมันคือเป็นสีทองเบิดกูดีใจเลยหมอเฮ้ยเป็นสีทองเลย เนี่ยออก เอาครับหมอกดเอาครับหมอกดครับหมอ เอาครับหมอสิออกบ่ออกหมอ สวย เอาบ่ออกบ่หมออย่าออกมึงอย่าออกบนประเทศอะ <laughs> ว่าคือคนแซ่บเลยล่ะว่าเป็นอย่างหมอบาทเท่าไหร่หมอเอาเลย ออกบ่ออกเว้ย ขอสูตรแนว หมอนี่ว่า10 12มันเอาขอสูตรจากพี่น้องท่านพี่น้องประชาชนแบบนะ ขอสูตรจากพี่น้องประชาชน หมอนะว่า10 12มันเอาเมียมึงเอ้ยหมุนไป32สี่เอา10 12มากดเลย10 10 2หมอ2 1 2บ่ออกอีหลีวะเฮ้ย เฮ้ยเป็นมันมีบ่เกาะดิซองมึงนี่มันมีบ่เฮ้ย มึงเอาเข่ามาบ่ว่าเฮ้ยเกียร์มันคิดตัวมาบ่เฮ้ย เจ้ามาหาตัวข่อยได้เอาของมานี่เจ้าเอาเข่ามาบ่หมอ โอ้โห เจ้าเอาเข่ามาบ่เอาเข่ามาให้เฮาไหม ไม่มัน50เที่ยแล้วสู56เลยเอาไหมเอาไหม มันต้องประเดิมด้วย4 1 2 3 4 1 2 3แล้วซาด เขาว่า10 4 6 6 4 1เอา6 4 1ก่อนนะ1 3 4 6จวดจวด6 4 1 6 4 1จังหวะนะ4 1 2 3 4แล้วก็1 1แล้วก็1แล้วก็1เออ เฮ้ย ให้ถามเนี่ยเหรอ GM ของใจก่อน ฟังแล้วเจ้าแล้ว GM เป็นหยังของข่อยมันคือออกอันที่ว่าเลขลัคกี้150สู้อันมันเป็นจังได สู้อันสู้อันสู้อันเว้ยก็ได้ เออ อันว่าให้แบบ3เทื่อได้คือเขาเนี่ยเปียง เว้ยสุด150บ่อันใดก็150อันนั้นก็150 150ก็บ่เปลี่ยนในข่อยเนี่ยเจ้าก็ได้ มันหลายเขาจะว่ามันหลายโพด ไอ้ข่อยโชคดีเพราะได้ไปบอกให้ผู้อื่นฟังได้เปียง เออบ่โชคดีจักเที่ยวเว้ย จมกันเนาะเออฝากสารนี้ไปถึงเกม ก็บ่ให้ข่อยโชคดีแล้วเขาจักเทื่อ ว่าแค่ เนี่ย เอาบ่สูตรข่อยว่าได้ล่ะเพิ่นว่า331จังบาทเลย331เลยจมกันเลย1เกินไป2 0เลย3 3 3 1หมออะไรวะ1 2 3 1 1 3 3 1 1 99 100วะดิ100ต้องออกละหมอมึงสิบ่ออกไปไสวะ4 4 4เพิ่นว่าเอา4 4 4ว่ะมันเกินไปทุกคนเอา4 1 2 3 4 4 4 4จวดจวด4 4 4 1 2หมอ3หมอ4หมอ จวดจวดจวดคึก4วันนี้4 4ไฟแล้ว1 2 3แล้วหมอ4 <laughs> My God.
มือเศร้าหนูเบิดร้อยกว่าโอ้ยเบิดลายได้สูซุปเจ้าเบิดเท่าไหร่ก่อยคือเบิดลายนะไปครับ แล้วซะ150รถหมอ กลัวแล้วมันต้อง150ล็อกบ่เหรอมันล็อกไว้ตีมันล็อกไว้ตี ฮะ ขอสูตรถึกๆจากสูตรได้ไหมน้องแบบว่า5 5 5เอา1 2 3 4 5จอด พอดีละเต็มพอดี1 2 3 4 5พันว่า5 5 5ตัว5อีก5นะ1 2 3 4 <laughs> สูตรไหนก็ไม่ได้หมาสีแม่มึงไง มันออกอันสุดท้ายมึงก็บ่เขียนไปโลดออกอันสุดท้ายนะจ๊ะว่าจังเสีย เกินไปผมซุ่มอีหยังก็ออกแม่อันสุดท้ายอันสุดท้าย150พอดีเลขลักกี้ร้อยเยานะ ให้จมเนี่ยเหรอเขียนไว้เลยสำหรับไอ้ไก่หำตุง ออกอันสุดท้ายแน่นอนก็เขียนไว้โลดมันแล้วโลด สุดยอดไปเลยเพื่อนวะสุดยอดบอกไหนหมอ สุดยอดเพื่อนวะสุดยอดไปเลยเพื่อนวะ มันก็สุดยอดอีดีละหมอเนี่ย มันแล้วหมอสุดยอดป่ะหมอสุดยอดไปเลยวะนะบ่ายก้อนเปิดเอาใส่แมงแล้วสู เป็นไงหมอเท่ไปปะเนี่ยให้มันแล้ว สุดยอดไปเลยเพื่อนว่า เอ้ยเด็กลักกี้สุด
อ้ายไก่เป็นโรคไตแล้ว
ศูนย์ รู้ว่าเค็มแต่เตรียมใจเขาเลย เค็มอีดีล่ะน้องล่ะ เนาะ เกินไปวะศูนย์เว้ย ศูนย์